เอา
อ่า
โทรศัพท์จะกระได
มาขอเลขหยังน้อมื้อนี้ครับ
โอ้ผมจะว่าเสียมาขอโชคขอลาภจากเพิ่นละเทื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภ
งวดวันที่สิบเจ็ดนี่บ่ครับ
เออวันที่สิบเจ็ดน่ะ
เออครับงวดสิมาฮอดนี่ละอืม
อ๋อครับครับ
เราเรียกง่ายหรอก
มันคือ
เอาเลขไงเลยเนาะครับเนาะ
เรียกง่าย
อ่ามันคือว่า
เจ็ดรัฐบาลไทยนี่แหละครับ
อ่า คือว่าให้โชคให้ลาภแม่นแต่สันดอก
ครับ
ขอน้ำใหม่บุญมีมัน
อืม
ครับ
อ่า แต่ไอ้มันมี
ได้เอาเลยผู้สื่อข่าว
แต่ไอ้มันมีเพิ่นให้โชคให้ลาภ
ครับ
อืม คือว่าแม่นคักแท้ อืม
ก็ว่ามาหน้าตัว
อืม
ว่าแบ่งแบ่ง
ไอ้
ผู้ถือเป็นล้านก็มี
ทางยืนทางไก่กระเจ้าเมา
ไอ้ อ่า ไอ้มันมีคือว่าให้แม่นให้หยังแต่ผู้อยู่ไกลบ่มาจักเทื่อ อืม อ่าถูก
บันฟันขาบมาลองมาเมืองมึงกันนะเป็นดอก ให้โชคให้ลาบรถนี่
ได้ยินแต่เพิ่นว่าจะให้ปันปานุคาบ
เห็นแต่เป็นซาเออ
อ่า
บันปานุคาบนี่รวยทุกคนนะท่านได้ยินแต่ข่าว
เห็นซา
มันว่า
ครับ
เป็นที่
สั้นละ
แบ่งปันลูกหลานนำเด้อครับเด้อ
อืมเออ
บุญธรรมแหงมาตะไกลอยู่สมเด็จพุ่นนะ <laughs> ครับ
เพิ่นแฮ แฮสิบ่ให้อยู่บ่
เอาว่าแต่สมเด็จเนี่ย
อืม
ครับ
แฮสิบ่ให้อยู่บ่โชคลาภก็ได้
นี่ตะเกียบต่างกันแล้วว่าไทย
ครับ
อืม
นี่เมียเพิ่น
อืม
นี่เมียเพิ่น
บ่
อืมอืม
ผัวเพิ่น
บ่เห็นแต่เบิ่งแต่ในคลิปเกตังนะ
อ่าบอกครับ
อ่า อ้าววาย
นี่เจ็ดเจ็ด
ไปขอตรงไหนเดี๋ยวพ่อเคยขอตรงไหน
เจ็ด
จักบ่เคยมาอีกเทื่อคือกัน
บอกครับ
นี่เฮาก็มาคือกัน
เอาเอา
เนี่ย พอจำมันว่าเจ็ดเจ็ดเห็นอีกเจ็ด
เจ็ดสามนี่
เนี่ยเป็นเห็น
นะ
นี่เลข
แล้วเนี่ย
เขียนแล้วบอกเป็นไง
นั่นเห็นเห็นแล้วเอา
เจ็ดเจ็ด
เออเพิ่นเห็นแล้วเฮาเฮาวานนี่ อืม
พ่อเจ็ดยังก่อเจ็ดสามอยู่ครับ
เจ็ดสาม
อืม
เอาเพื่อช่วยกัน
อ่า
ครับ
ให้เป็นแผ่น
อืม
อืม
เอาให้คุณพ่อมันปานุขาบนี่แหละ
อ่า อ่า
ไอ้บุญมีก็จะมาสิให้รวยทุกคนมันปานุขาบว่าซั่น
ไอ้นี่ให้ อืม อ่า
ก็จะเอา กล่องซองเบิ่งตัว
อืมเรือกอง
ถึงงามเด้อไอ้ตรงนี้
อืม
มันเคยเคยออกอยู่บางเลยนะนี่ก็เจ้า
จ้า
ไป
อยากจะดวงไฟดวงมันคือว่าละ
ปกติเห็นดอกเนาะครับเนาะ
ไม่ใช่เห็นเองดอก
ครับ
แต่ว่าพอตาวันนี้เห็นอยู่
พอเพิ่นเห็นเจ็ดสาม
อืม ดวงไฟดวงมันคือว่าอย่างละ
น้ำกันให้น้ำกันเนี่ยถั่ว
อืม
มาน้ำกันให้น้ำกัน
อืม
เห็นไป
อืมกันยัง อยู่มุมไหนเนาะ เออครับจ้ะ เออโลกมันท่านไหน เห็นแต่ยอดตาเนี่ยว่าเอาให้ตาย
สี่ แปดห้า
เห็นว่าตา
เจ็ดอย่างเห็นเจ็ดเลย
มันขึ้น
มันเจ็ดห้าครับ
เจ้าเห็นแต่เจ็ดเจ็ดอย่างง้อเนาะ
เด็กเป็นกำลังเขียนให้อยู่
อืม
ตาจะเข้า
แต่ว่าผมเห็นตัวเล็กๆเนี่ย
บ่
เป็นห้าเจ็ด
บ่นี่เห็นเลยเจ็ดอยู่ อืม
นี่นี่ผมเห็นน่ะจุดนี้เด้
เออ
ตาจะเข้าเป็น
อืม
แต่ว่าเลขสามมันอยู่ ตัวเดียวโดดๆนะ
อืม
เลขสามก็ชัด
เห็นบ่ล่ะ
เห็นแต่เลขเจ็ดเฮ้ย
เห็นแต่เลขเจ็ด
อืม
หาครูหาครู
แต่เลขเจ็ด
มาเบิ่งนี่กันนะ
เห็นแต่ได้พ่อ
สี่ แปด สี่เก้าแปด แม่นบ่
สี่เก้าแปด
นี่แม่ เลขสี่ เก้า แปด นี่ เออนี่หลายตัวหลายตัว
อืม
อืม เดี๋ยวเราเห็นหลายตัว
แต่ผมเห็นแต่เลขเจ็ดตัวเดียวก็เห็นเลขว่าอยู่ว่าท่าน
เจ็ด
เบิ่งกัน ตาเป้าตัดไหนเลย อืม ปกติ
เลขเจ็ดกับเลขสามอยู่ว่า
เลขเจ็ดก็เลขสามบ่ครับ
ว่าอย่างนี้อยู่
เออ
ว่าเดี๋ยวเห็นเลขเจ็ดกับเลขสามอยู่
ผมมาเห็นแตหนาปู
ขอเรียกคนเด้อ สามตัวตัวกัน
ออก
ขอเพิ่งพาบารมีคุณนี่
เจ็ดสามสามเจ็ดคือ
อืมเขาทาง
ขอเพิ่งพา
ดาราตาย
อืม
บารมีคุณนี่ให้ดวงให้ลาภให้ด
ผู้ใดตายก็
นักีร้องร่วมรบวานตายมาขึ้น
ให้โชคให้ลาภคุณนะ
เจ็ดสิบ สามปี
อายุเพิ่นเจ็ดสิบสามปีบ่ครับ
อายุ
นี่ว่าเห็นว่าเห็นเลขเจ็ดกับเลขสาม
โอ้พ่อเพิ่นท่านข่าวตัวนี้
ผมจบ
ว่าเห็นเลขเจ็ดกับเลขสามอยู่แล้วว่าหัน
เจ็ดสิบสามปี
น่าก็แต่ผมว่าเห็นเลขเจ็ดกับเลขสามอยู่ว่าหัน
พนมนพพรที่บอกครับ
อืม
เข้ามาบนยินข่าวพอมันท่านข่าวเด้นะ
เมื่อตีสี่ทุกมื้อเนาะ
บ่ต้องห่วงดอก
ครับอ๋อ
อืม
พอบางข่าวตั้งแต่ตีสี่
บ่ให้ห่วงดอกนั่น
อืม
ครับ
เพราะไงเพิ่นท่านเหตุการณ์บ้าน
เห็นหรือเปล่าครับ
เห็นเจ๊ก็เลขสามอีกละ
เห็นในเกตก็เลขสาม
เออ
เบิ่งเอาเด้อจ้า
เอออืม
หมายถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่ คุณน่ะ
เจ็ดล่ะเจ็ดสามสามเจ็ดนี่บ่
โอ้เนี่ยเห็นก็จัดเลยตัวเนี้ย
นี่บ่จ้า
นี่เนี่ย
ข้างหน้าข้างหลังมันมีบ่
แต่พอเห็นสามเจ็ดเจ็ดสามบอกครับเมื่อกี้
อื มเจ็ดสามสามเจ็ด
ไม่ค่ามีบริการให้บ่เนาะบาทนี้
นี่ล่ะบ่มีบริการ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
บ่แล้ว เลขก็เหลืออยู่บ่หลายเลขขอดๆลงมาเบิดทุกคณะเลย
อืม อืม อืม
ครับ
เลขขอนแต่กี่แผงใหญ่มันเหลือหน่อยก็ได้ใส่แผงน้อย
อืม อืม
ครับ
จังบ่เกะกะตอนเฮาไพ่
อืม
ส่วนมากเรียกดังตัวใดแม่
อืม
เลขดังกะ ดังทั่วไปดังสุโตนแม่ล่ะแบบว่าผู้นั้นมากก็ว่าเห็นจังซี่ผู้นี้มากก็ว่า
ครับ
อื
เห็นจังซั่น
อ๋อ ครับ
ม
ผู้ใดเห็นตัวใดก็ซื้อตัวนั้นเนาะครับเนาะ
เอออ่าฮะ
เลขตัวไหนก็ต้องได้ขายดีก็มานั่งขายอยู่นี่เนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นเห็นตัวใดเพิ่นก็มาเลือกเอาเนาะครับเนาะ
มาเรียกเอาจ้า
ว่าสัตว์ละ
ครับ
อ่ะพญายกเจ้าเห็นตัวไหนหวานมันกันนะ เห็นสามเจ็ดเจ็ดสามเจ้าเห็นตัวไหน
ซื้อน้ำเพิ่นเด้อเฮา
ครับ อาศัยบุญบารมีเพิ่นนี่ละ
อ่า
เพิ่นเป็นลูกหลานมันปานนกขาบ
ข้างหน้าแม่ก็เอาแล้วยังแม่
ครับ
เห็นแล้วบ่ท่าน
คักคัก เบิ่งคักคัก
เออเออครับเพิ่นสิให้โชคให้ลาภอยู่ดอก หาบ่เห็นบ่เห็นกันเด้อ ศูนย์เจ็ดห้าห้าเจ็ดศูนย์เลยเออ
คุณนายเห็นตัวใดก็ เห็นตัวใดเมื่อกี้
นี่
โอ้มานำกันเห็นมาคือกันห้าเจ็ดศูนย์
หาเจ็ดคือ เนี่ย
แต่ว่าห้าเจ็ดคือกันอยู่
คือกันอยู่
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
อืม
ให้โชคๆมันๆเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
มันเด้อค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขที่ปูล้านตมเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนำเด้อครับเด้อสำหรับแอดมินเห็นเป็นเลขห้าเจ็ดเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบตัวเลขที่ปูล้านตมก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ